คำถามที่ผมก็จะถามคุณจุ๋ยบ่อยมาก เอ๊ะลูกเราป่วยเวลาลูกเราป่วยเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อมีน้ำมูก มีอาการไอ แล้วเราก็ทำการล้างจมูกลูกเองบ่อยมากคำถามที่อยากถามเลยก็คือล้างจมูกบ่อยๆเนี่ยเป็นอันตรายไหมครับคุณหมอ
อืม ถ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างสะอาดนะคะเป็นน้ำเกลือสะอาดเนี่ยจริงๆไม่อันตราย
ครับ อ่าฮะ
แต่มันก็มีปริมาณด้วยว่าเราก็ไม่ควรล้างมากเกินไปส่วนใหญ่แนะนำว่าไม่เกินสี่ครั้งต่อวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
อ่าอ่า ครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งหนึ่งหมายถึงว่าหนึ่งข้าง
อ๋อล้าง หนึ่งข้างเวลาล้างล้างยังไงใช่ไหมคะเวลาล้างเนี่ยเราจะล้างอ่าส่วนใหญ่จะแนะนำล้างทีละด้านจนโล่งคำว่าโล่งก็คือออกมาเนี่ยลักษณะน้ำเกลือเป็นลำออกมาเป็นลำแล้วเห็นเป็นลำฟลุฟลุได้ได้สักสองครั้งอันนี้ถือว่าด้านเนี้ยโล่งละอ่ะก็หยุดล้างด้านนี้ก็ทำล้างอีกด้านหนึ่ง
ใช่ฮะ ครับ ครับ อือฮึ อืมโอเค
เนี่ยค่ะ
ก็คือให้ดูว่าถ้าน้ำมูกยังแบบยืดหนืดอยู่ ก็สามารถทำซ้ำ
อ่ะ ล้างต่อ
จนให้เป็นน้ำเกลือที่เป็นสาย
ใช่ค่ะน้ำเกลือเป็นลำออกมา
เป็นลำออกมา
ค่ะเพราะบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าล้างสองหลอดก็ถือว่าล้างแล้ว
โอเค อ่าอ่า
ซึ่งบางทีมันอาจจะยังไม่ไม่เอาน้ำมูกที่อยู่ข้างในลึกๆออกมาได้หมดเนี่ยค่ะน้องก็จะยังคัดจมูกอยู่
ครับ ครับ
ก็คือแนะนำว่าไหนๆล้างละคือล้างให้โล่งเลยก็คือเป็นน้ำเกลือออกมาเป็นลำละถึงจะโอเค
อ่า
ค่ะ
โอเค
ล้างจมูกไม่อันตรายค่ะสามารถล้างได้เรื่อยๆแต่น้ำเกลือต้องสะอาดอ่าน้ำเกลือต้องเป็นน้ำเกลือสะอาดอุปกรณ์ต้องสะอาดต้องมีการล้างอุปกรณ์ด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างขวดนมด้วย
ไม่อันตรายนะโอเค ครับอุปกรณ์ อ่าอ่า
อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วผึ่งแห้งสนิทค่ะ
ครับ